หายใจเข้าชูสองแขนขึ้นหาเพดาน กระชับหน้าท้องแล้วพับลำตัวลาดลำตัวลง ลดศีรษะลงหาพื้นค่ะทิ้งแขนไปด้านหน้ายาวๆค่ะสู่ท่าชายโพสค่ะ เอ่อสะโพกติดกับส้นเท้านะคะ ทิ้งคอบ่าไหล่ลง มาพื้นแมทนะคะ หน้าผากแตะที่พื้นได้แตะค่ะใครไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครที่ก้มลงแล้วหายใจไม่ได้ดึงลำตัวกลับมานิดนึงได้นะคะ และค่อยๆพับลำตัวลงแล้วค่อยๆเดินมือไปทางขวา ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยแล้วทิ้งลำตัวลงค่ะ ค้างไว้สามสองหนึ่ง สลับข้างนะคะค่อยๆกลับมาตรงกลางค่ะแล้วไต่มือไปทางซ้ายค่ะ ยืดเหยียดสีข้างทางด้านขวากันนะ แล้วยกมือเป็นรูปถ้วยทางด้านซ้าย พอดีพื้นที่จะจำกัดนะคะ ทุกคนทำเหมือนกับข้างขวาปกติเลยนะแล้วค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นผนึกนิ้วมือลงค่ะ ยกก้นลอยขึ้นมากลางมือกว้างๆค่ะมือสองเข่าสองสู่ท่าเตรียมคานค่ะ จากนั้นแคทคาวนะคะหายใจเข้าค่อยๆหย่อนหน้าท้องเชิดอกขึ้นเชยคางขึ้นค่ะ หายใจออกขยับตัดล่างขึ้นบนม้วนก้นกบสูบสะดือกดคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ากระดกก้นกอด เชิดอกเชยคางค่ะมือผลักพื้นค่ะหายใจออกม้วนก้นกบ โก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ เชิดอกแอนหน้าท้องเชิดอกเชยคางขึ้นค่ะ หายใจออกม้วนก้นกบสู่สะดือปูสะบัด เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เอาเข่าขวาไปอยู่แนวเดียวกันกับ เข่าซ้ายค่ะ วางเท้าขวาไว้ที่ข้อพับ เข่าซ้ายค่ะแล้วค่อยๆหย่อนหน้าอกดิ่งลงไปหาพื้นตรงๆค่ะ สู่ท่า Froggy Pose ค่ะ ค่อยๆยืดตรงลำตัวทางด้านหน้านะคะบริวบริหารช่วงคอบ่าไหล่สะโพกนะคะใครวางหน้าอกติดพื้นได้ติด วางคางติดพื้นได้ติดค่ะ ลงเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆค่ะค้างไว้ขออีกสองรอบลมหายใจค่ะ ยกตัวกลับมาครึ่งทางค่ะ แล้วเคลื่อนมือซ้ายสอดไปด้านขวาค่ะ วางหัวไหล่วางสะบักลงค่ะ แล้วค่อยๆแลลอยแขนขวายืดขึ้นค่ะทวิตปิดลำตัวเบาๆขายังอยู่ที่เดิมนะบายแขนไปจับต้นขาซ้ายค่ะหมุนอกเปิดไหล่ขึ้นค่ะ มองขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ เข้ายังไงออกอย่างนั้นนะ วางมือกลับมายันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆยกลำตัว ชูสองแขนขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วค่อยๆเอาแขนขวาไล้ไปตามขาค่ะ เราจะค่อยๆเหยียดยืดสีข้างข้างซ้ายค่ะแขนซ้ายข้ามศีรษะไปค่ะ ลำตัวโน้มลงหาพื้นนะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่าจะได้เห็นท่าเนาะไม่ต้องหันตามเลยนะจะให้ดูท่าเฉยๆนะ กลับมาตรงกลางค่ะยกลำตัวชูสองแขนค่ะ วางมือกลับลงไปสู่ท่าเตรียมคานอีกครั้งนะคะสลับข้างค่ะแกะขาขวาออกค่ะ เอา เอาปลายเท้าซ้ายแตะที่หัวเข่าขวาค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูแบบนี้เนาะ หายใจเข้าเดี๋ยวเราจะทำ puppy pose แบบ แบบขาเดียวกันเนาะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆ ทิ้งหน้าอกลงหาพื้นวางคางลงที่พื้นค้างไว้หนึ่ง สอง สาม ยกอกลอยกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆสอดแขนขวาไปใต้มือซ้ายค่ะ วางศอกขวาลงที่พื้น ส่งแขนขวาเอ้ยส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้วบายแขนซ้ายจับที่ต้นเข่า ต้นขาขวาค่ะแล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานสาม สอง แล้วทำหน้าท้องนะ หนึ่ง คลายค่ะเข้ายังไงออกอย่างนั้นมา ค่อยๆดันลำตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะหายใจเข้ายกลำตัวพนมมือขึ้นหาเพดานเกตโพสค่ะ แล้วค่อยๆไต่มือลดมือซ้ายลงไต่มือซ้ายลงค่ะเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเดี๋ยวไม่เห็นท่าเนาะ แบบนี้นะไม่ต้องหมุนตามนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ อยากให้ดูท่าเต็มๆเราจะยืดเส้น ข้างขวากันนะค่อยๆไต่มือซ้ายลงหาพื้นค่ะกระชับหน้าท้องค่ะ แล้วค่อยๆลอยลำตัวชูสองแขนกลับมาค่ะ หายใจออกวางมือกลับสู่ท่า โต๊ะค่ะขากลับมาค่ะ สู่ท่าโต๊ะนะ ลอยเอ่อตั้งส้นเท้าแล้วลอยเข่าขึ้นค่ะกดส้นเท้าลง downward facing dog ค่ะ ดันสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะ active แกนกลางลำตัวนะ ค้างไว้สักสามรอบลมหายใจนะคะ ใครที่ส้นเท้าไม่ติดพื้นงอเข่าสลับกันก่อนได้นะ สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่อยๆลอยขาขวาค่ะ เปิดสะโพกหงายค่ะ ทิ้งสะโพกขวาไปใต้ก้นค่ะ ไม่เปิดลำตัวไปทั้งหมดนะมองข้ามรักแร้ขวาค่ะ ค้างไว้สาม สอง ตึงขาซ้ายนิดนึงนะ หนึ่งค่ะจากนั้นเบี่ยงคว่ำลำตัวลงค่ะดึงขาขวาวางขาขวาไว้ ด้านนอกนิ้วก้อยมือขวาค่ะ ยืดขาซ้ายตึงค่ะแล้ว ลดเข่าซ้ายลาบหลังเท้าซ้ายค่ะ เลื่อนมือขวามาผลักหัวเข่าของเรากดสะโพกลงแล้วเชิดอกขึ้นค่ะ Lizard Pose ค่ะหายใจ ท่านี้ถ้าเปิดสะโพกที่ดีนะคะใครตึงสะโพกฝึกท่านี้เป็นประจำช่วยได้ค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะเปิด เปิดหน้าเท้าไปเปิดแบะ เท้าขวาออกนะ ค่อยๆปิดเท้ากลับเข้ามาค่ะ ส่งมือขวาไปด้านหลังค่ะแล้วพักงอขาเท้าซ้ายเข้าหา ลำตัวค่ะยืดตัวยืดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงส้นเท้าเข้าหาลำตัว ให้ส้นเท้าติดก้นเลยนะ ใครตึงมากขยับเข้าออกเข้าออกก่อนได้นะคะ ค่อยดึงส้นเท้ามาใกล้ก้นเปิดอกขึ้น สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายค่ะ เข้ายังไงออกอย่างนั้นนะคะ แล้วค่อยๆตึงขาสองข้างค่ะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยค่ะ ยืดอกไว้ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยนะพีระมิดโพสนะคะกระดึบเท้าขวา ถ้ามันตึงมากงอเข่าขวาเล็กน้อยได้นะคะแล้วผลักสะโพกไปด้านหลังค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่ะ เพียงพอแล้วเปลี่ยนค่ะลดเข่าลงค่ะ วางมือเต็มมือค่ะเก็บขาขวากลับไปคู่เท้าซ้ายโด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ได้หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนึงนะ วันนี้จะเน้นท่ายืดเหยียดนะจ๊ะทุกคนสองกดส้นเท้าลงหาพื้นนะ สลับข้างค่ะเตะขาซ้ายลอยขึ้นค่ะ งอเข่าส้นเท้าซ้อนใต้ก้นค่ะ พร้อมแล้วมองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะ ขาขวามันจะสั่นๆเลยนะ สวิงขาซ้ายไปวางที่ นิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ ค่อยๆลาดหลังเท้าขวาลงค่ะ วางเข่าขวาลงค่ะ กดสะโพกเชิดอกเปิดสะโพกซ้ายมือซ้ายผลักเข่าค่ะ หมุนหน้าอกเปิดขึ้นหาเพดานค่ะ แบะเท้าซ้ายออกนะจะได้ ยืดเหยียดเพิ่มนะค้างไว้สาม สอง หนึ่งไปเท่าที่เราไหวนะไม่ต้องกดดันร่างกายมากนะเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บนะ แล้วค่อยๆบิดขากลับเข้ามาค่ะ พักงอขาขวาเลื่อนมือซ้ายจับไปที่หลังเท้าค่ะแล้วค่อยๆดึงเท้าซ้ายให้ส้นเท้าซ้ายใกล้ก้นที่สุดค่ะเปิดอกขึ้นค่ะ ฝ่าเท้าซ้ายจะผนึกหรือจะเปิดฝ่าเท้าก็ได้นะคะเอาที่เราเข้าท่าเรารู้สึกไหวนะ สาม สอง หนึ่ง โอเคคลายค่ะ วางมือกลับลงมาค่ะ เข้ายังไงออกอย่างนั้นนะ แล้วค่อยๆตึงขากระดึบเท้าขวาค่ะ เดินมือเข้ามาให้หัวให้มือตรงกับหัวไหล่นะคะ พีระมิดโพสแบบ variation ค่ะ ดึงสะโพกซ้ายไปทางด้านหลังนะ ให้สะโพกทั้งสองข้างตรงกันนะไม่บิดข้างใดข้างหนึ่งนะคะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราจะขวาหันนะ และเทิร์นลำตัวไปทางด้านขวาค่ะเหยียดขาไปด้านหน้าสับเข่าสับเข่าเล็กน้อยค่ะ หมุนข้อมือคลายข้อมือค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ วางหน้าผากที่หัวเข่าโก่งหลังค่ะค้างไว้สาม สอง หนึ่งยกศีรษะขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ